สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
หลังจากกาลาตาซาราย สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกตุรกี สนใจดึงตัวธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทยไปร่วมทัพ ล่าสุดเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายตัวเก่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส รองจ่าฝูงแห่งเจลีกญี่ปุ่น ได้ออกมาปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว โดยกล่าวผ่านโกไทยแลนด์ว่า ธีราทรเคยได้รับความสนใจจากกาลาตาซารายตั้งแต่ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา โดยให้เอเย่นต์สอบถามถึงความเป็นไปได้เบื้องต้น เกี่ยวกับรายละเอียดสัญญาต่างๆ ทั้งเงินเดือนและค่าตัว อย่างไรก็ตามธีราทรได้ตอบปฏิเสธกลับไปในทันที เนื่องจากความฝันของตนคือการมาเล่นที่ญี่ปุ่นเท่านั้น ไม่ใช่ที่ยุโรป หรือที่อื่นก่อนหน้านี้ก็เคยได้ข้อเสนอจากออสเตรเลียและตะวันออกกลางก็ปฏิเสธไปไทยลีกเสนอแผนจัดโปรแกรมลีกใหม่ให้สอดคล้องกับทีมชาติเพื่อเก็บตัวลุยซีเกม และศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม รอบสุดท้าย ตามที่โปรแกรมการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เวียดนาม จากเดิมจะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ถูกเลื่อนไปแข่งใหม่ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทำให้โปรแกรมการแข่งขันทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในซีเกม ไปทับซ้อนกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกและฟุตบอลถ้วยที่กำหนดไว้แต่เดิม ล่าสุดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัด นำโดยนายกรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานบริษัทไทยลีกจำกัด และนายพาทิตสุวพงศ์ เลขาธิการสมาคม พร้อมด้วยมโนโพคิง หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทย สตาฟโค้ช และโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่ ได้เข้าหารือเพื่อหาทางออกดีที่สุดให้กับฟุตบอลลีกในช่วงท้ายฤดูกาล และทีมชาติไทยในมหกรรมกีฬาซีเกม ฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก และฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้าย ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันในช่วงกลางปีหน้าในเวลาเดียวกัน ทั้งนี้บริษัทไทยลีกได้นำเสนอแนวทางในการวางโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับโปรแกรมทีมชาติ และยังสามารถมีเวลาเพียงพอในการเตรียมความพร้อมสำหรับมหกรรมกีฬาซีเกม ส่วนในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมกราและมีนา ก็จะสามารถให้ทีมชาติไทยได้จัดแมตช์อุ่นเครื่องพร้อมเตรียมความพร้อม โดยบริษัทไทยลีกจะนำเสนอแนวทางให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาตัดสินต่อไป สมาคมลูกหนังไทย ยืนยัน ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ไม่มี วี เอ อาร์ ช่วยตัดสินแน่นอน เผยฝ่ายจัดยังไม่พร้อมด้วยเหตุผลที่ลีกอาเซียน ระบบ วี เอ อาร์ มีแค่บางประเทศ แถมผู้ตัดสินมีไม่มากที่เข้าใจในระบบ วี เอ อาร์ ด้วย ยอมรับไม่น่ากังวล หากไม่มี วี เอ อาร์ ใช้ เพราะซูซูกิคัพที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีใช้อยู่แล้ว ศึกลูกหนัง เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพที่สิงคโปร์ รับเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึง หนึ่ง มกราคม เหลือเวลาอีกเพียง ยี่สิบ วัน ก็จะเริ่มเปิดฉากฟาดแข้งกันแล้ว ทั้งนี้มีการพูดถึงเรื่องของการแข่งขันในครั้งนี้ ฝ่ายจัดการแข่งขันจะมีการนำเทคโนโลยี วี เอ อาร์ มาใช้ในการตัดสินครั้งนี้หรือไม่ เพื่อความยุติธรรมกับบรรดาชาติอาเซียนที่เข้าร่วมแข่งขัน ล่าสุดบิ๊กโจพาทิตย์สุวพงศ์เลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ออกมาสัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวแล้วว่า ขอยืนยันว่าจะไม่มีการใช้ วี เอ อาร์ ในการแข่งขันครั้งนี้อย่างแน่นอน วี เอ อาร์ ไม่ใช่แค่ว่าเอาเครื่องมาตั้ง สามารถเสียบปลั๊กและใช้ได้เลย ต้องมีเรื่องของไลเซนส์ใบอนุญาตการใช้งานอีกด้วย นอกจากนี้ยังรวมถึงผู้ตัดสินที่ต้องอยู่ในห้องควบคุม วี เอ อาร์ และผู้ตัดสินที่เป่าต้องรู้ระเบียบการขั้นตอนใช้ วี เอ อาร์ ในลีกอาเซียนต้องยอมรับว่ามีผู้ตัดสินไม่มากที่มีระบบ วี เอ อาร์ ใช้ โดยผู้ตัดสินต้องมาทำหน้าที่ในซูซูกิคัพครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่พร้อม และทางเจ้าภาพสิงคโปร์จะยังไม่ใช้ วี เอ อาร์ อย่างไรก็ตามถ้าถามว่าเป็นเรื่องน่ากังวลหรือไม่กับการที่ไม่มี วี เอ อาร์ ในการช่วยตัดสิน ผมคิดว่าแฟนบอลไทยอาจจะคุ้นชินแล้วกับการที่มี วี เอ อาร์ ในบ้านเรา ทั้งการเทิร์นผลการแข่งขัน หรือการเรียกประตูคืน รวมถึงตรวจสอบเพิ่มเติม ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องกลับไปอยู่ในจุดเดิมในแบบที่ไม่มี วี เอ อาร์ แม้อาจจะไม่คุ้นชินบ้าง เพราะลีกเรามีการใช้ วี เอ อาร์ ก็ตาม ความเคลื่อนไหวของโฮอันยาลาย สโมสรดังในวีลีกเวียดนาม ภายใต้การคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เมื่อได้ทีมงานเข้าไปช่วยเสริมศักยภาพอีกหนึ่งรายคือ นักกายภาพบำบัดอย่างอาจารย์วิทูลมิ่งขวัญ ซึ่งเคยเป็นทีมงานที่เคยทำงานร่วมกันในทีมชาติไทย ก่อนหน้านี้ทีมงานของโค้ชซิโก้ที่บินไปทำงานเมื่อต้นปีนั่นคืออาจารย์บอยบัณฑิตเทียบทอง ฟิตเนสเทรนเนอร์คู่ใจ ก่อนทั้งคู่จะนำทัพฮอนยาลายเป็นจ่าฝูงในวีลีก ก่อนลีกจะตัดจบแบบไม่มีทีมแชมป์ อดีตกุนซือทีมชาติไทยได้มีการประชุมวางแผนออนไลน์กับทีมงานที่ฮอนยาลาย ซิโก้ได้กล่าวว่า จากการประชุมได้วางแผน pre-season เช็คอุปกรณ์ต่างๆ และการเตรียมความแข็งแกร่ง รวมถึงระบบ video analysis เพื่อประมวลผลวิเคราะห์คู่แข่ง เชื่อว่าจะยากกว่าเดิม เพราะคู่ต่อสู้เสริมทัพได้อย่างน่ากลัว สิ่งที่ฮอนจะทำก็คือเสริมแกร่งนักเตะ และหาข้อมูลคู่แข่งให้มากที่สุด ซึ่งการเสริมทีมจะรอความชัดเจน โดยจนจะเดินทางไปเวียดนามในอีก สองถึงสาม สัปดาห์นี้ ส่วนฮอนยาลายจะเรียกซ้อมครั้งแรกหลังจากพักไปสองเดือนในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ความเคลื่อนไหวของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีโวไทยลีกที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ไม่ค่อยดีนักหลังทำผลงานไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อกัน ส่งผลให้ถูกแข้งเทพทูแบงคอกยูไนเต็ดแซงขึ้นมารั้งจ่าฝูงแทนเป็นที่เรียบร้อย โดยหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ปราสาทสายฟ้าผลงานไม่ดีคือการขาดหายไปของเจ้านิวพีรดล ฉ่ำรัศมี มิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนจนไม่สามารถส่งช่วยทีมได้ในเกมพ่าย บี จี ปทุมยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และแพ้ชลบุรี เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อสอง ในแมตช์ล่าสุดวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทว่าผู้สื่อข่าวสืบทราบมาว่าเจ้านิวพีรดล ฉ่ำรัศมี มิดฟิลด์ตัวเก่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้หายจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม ทำให้คาดว่าเจ้าตัวจะมีชื่อกลับมาลงสนามเพื่อช่วยปราสาทสายฟ้าได้ในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมดังแห่งศึกไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การคุมทัพของอเดบาโยกาเดโม กุนซือชาวไนจีเรียที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ไม่ชนะใครมาแปดนัดติด เสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงเจ็ด ทำให้แฟนบอลเริ่มออกมาเรียกร้องให้บอร์ดบริหารปลดอเดบาโยออกจากตำแหน่งกุนซืออย่างหนักนั้น มีกระแสข่าวออกมาว่าอาจารย์พยงขุนเนตรกุนซือมากประสบการณ์เป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาทำหน้าที่เฮดโค้ชคนใหม่ โดยอเดบาโยกาเดโบจะขยับไปเป็นประธานเทคนิค ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวภายในสโมสร พร้อมได้รับการยืนยันว่าอเดบาโยจะยังคงได้ทำหน้าที่กุนซือของช้างศึกยุทธหัตถีต่อไป ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวของอาจารย์พยงขุนเนตรว่าเรื่องที่สุพรรณบุรีสนใจดึงตัวไปคุมทีมนั้นเป็นความจริง แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีการตัดสินใจแต่อย่างใด เนื่องจากมีรายละเอียดหลายอย่างที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้ จึงไม่สามารถตอบได้ว่าจะรับงานคุมทีมหรือไม่ และกำลังอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจ สุเทพ ภู่มงคลสุริยา ประธานสโมสรหนองบัวพิชย เอฟ ซี เปิดเผยว่าเกมรีโวไทยลีกนัดที่ สิบสาม ที่จะเปิดบ้านรับมือกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแชมป์เก่าในวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สโมสรขอประกาศให้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของหนองบัวลำพูทุกท่านเข้าชมเกมฟรี เพียงแต่แสดงบัตรประจำตัวและหลักฐานการรับวัคซีนตามที่กำหนด ทั้งนี้เพื่อเป็นการขอบคุณในความเสียสละที่บุคลากรการแพทย์ได้ให้การดูแลพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูต่อสู้กับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา รวมถึงอนุเคราะห์แก่สโมสรในการตรวจหาเชื้อไวรัส ฉีดวัคซีนและให้คณะนักกีฬา และยังส่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาช่วยคัดกรองในวันแข่งขันด้วย โดยการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกระหว่างหนองบัวพิชญ เอฟซี พบกับ บีจี ปทุม จะแข่งขันกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ณ สนามหนองบัวพิชญสเตเดียม เวลา สิบเก้านาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play